เราโดนจับตูดในวันคริสต์มาสที่นิวยอร์ก คือเขาจับอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอามือไล่ลงมา ก็อันตรายเลยเอามาเล่า วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมวันคริสต์มาสอะที่นิวยอร์กอะโอ้โหเงียบมากแกคือร้านแต่ละร้านคือมันปิดหมดเลยค่ะประเด็นคือมันมีร้านหนึ่งที่เปิดก็คือร้านดอกไม้ ร้านดอกไม้แบบร้านดอกไม้เพิงเลยตอนแรกเรานึกว่าร้านนะปิดเพราะเราไม่เห็นคนแต่พอเราดูดอกไม้ไปเรื่อยๆใช่ปะก็เหมือนมีเจ้าของร้านนะแบบเปิดประตูออกมาจากไอ้ร้านเต็นท์นั้นอะเข้ามาดูข้างในไหมอยากดูเปล่าอะไรเออเออเข้าไปดูดอกไม้ด้านในแล้วกันไม่รู้สึกอยากจะซื้อก็เลยแบบ จะเดินออกแล้วเขาก็เอาตัวมาบังประตูไว้ เออจะออกจะถามว่าแบบไม่ไม่ซื้อหรออะไรเงี้ยเราก็บอกอืม I'm done โอเค I'm แล้วเขาก็ถามฉันอีกรอบมาจากไหนถามย้ำสองรอบแล้วนะแล้วเขาอ่ะก็มามองมองมองที่ตัวเราบอกเฮ้ยเสื้อสวยนะอะไรเงี้ยก็คือใส่เสื้อตัวนี้นะคะแล้วเอามือ
Shop were closed.
เอามือมาจับเสื้อเรา ไม่ขออนุญาตเขาจับอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอามือไล่ลงมาให้มาถึงต้นขาอะไรเงี้ยนั่นแหละคือฉันผลักประตูออกเลยเขายืนบังประตูอยู่ฉัน have to go แล้วก็แบบผลักผลัก